ไปเบิ่งพี่น้องครับวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ครับของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนนะครับซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ 68 ปีหลายๆจังหวัดครับก็ได้มีการจัดงานครับ เริ่มต้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับที่บริเวณหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ประจำปีที่ 68 ครับประจำปี 2565 พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการต่างๆครับกองอาสารักษาดินแดนในอำเภอคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดครับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งการจัดพิธี เทื่อนี้ครับ มีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับรำลึกถึงคุณงามความดีในการรักษาความสงบเรียบร้อย รักษาบ้านเมืองให้เป็นปกติสุข ตลอดจนเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน โดยได้มีการทำพิธีทางศาสนาครับอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ครับนอกจากนี้ก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการพนักงานราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและก็สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนครับซึ่งดำเนินกิจกรรมถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะครับ
ค่ะเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดสกลนครค่ะกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนได้จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 68 ปีอยู่ที่บริเวณสนามหน้ากองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสกลนครที่ 1โดยมีนายกองเอกพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเพื่อสดุดีวีรกรรมของวีรชนกองอาสารักษาดินแดนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละเพื่อรักษาประเทศชาติค่ะ
ไปที่จังหวัดหนองคายครับนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดงานนะครับวัน คล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสเนี่ยแหละพี่น้องครับนอกจากนี้ก็มีการมอบรางวัลแก่สมาชิกอส ที่มีผลงานดีเด่นประจำปี65ครับมอบทุนการศึกษามูลนิธิอาสารักษาดินแดนแก่บุตรสมาชิกอสในงานครับ นอกจากนี้ก็ได้มีพิธีนะครับกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคาย โดยประธานผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ทั้งเบิดนะครับก็ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนครับ
ค่ะคือกันกับที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะนายกองเอกศิวพรชัวสวัสดิ์ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองบัวลำพูได้อ่านสารจากผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนและก็พบปะให้กำลังใจแก่สมาชิกนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละขอให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ทุกเทื่อค่ะและก็มีการมอบทุนให้กับบุตรสมาชิกจำนวน2ทุนมอบทุนการศึกษาแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหนองบัวลำพูจำนวน32ทุนค่ะส่วนที่จังหวัดอุดรธานีกาฬสินธุ์เลยสุรินทร์ศรีสะเกษอำนาจเจริญก็มีการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนา กองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 68 ปีคือกันค่ะ
ครับเรียกได้ว่าทุกจังหวัดได้มีการจัดงานรำลึกถึงนะครับเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีครบรอบปีที่
ค่ะ
68 นะครับของกองอาสารักษาดินแดนนั่นเองนะครับ
ค่ะ